สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BK1 นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็มีแอดออนเจ๋งๆ จะมารีวิวให้ผู้ชมดูนะครับ จะเป็นแอดออนที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet นะครับเวอร์ชัน8.2 นะครับ ผมไปเจอมานะครับ ผมไปเห็นแอดออน Skibidi มาเยอะแล้วนะครับ แต่มันไม่ค่อยสมจริง ผมไปเจออันนี้มานะครับ รู้สึกว่าสมจริงที่สุดแล้วนะก็เลยเอามาลองเล่นดู เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งก็เลยเอามารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงมือผมนี่เนี่ยก็จะเป็นพวก Skibidi Toilet ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ จะมีพวก Cameraman ด้วยตรงนี้นะครับ แต่เรามารีวิวพวก Skibidi ก่อน Toilet กันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ผมกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมแล้วก็กดปุ่มรูปกระดิ่งผมด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็น Jetpack Skibidi Toilet นะครับ มาดูกันครับ นี่เลยนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ มันก็จะมีเพลงด้วยนะครับ เพลงประกอบของมันนะครับ แล้วคือโมเดลที่ผมบอกว่ามันสมจริงนะครับคุณผู้ชมดูโมเดลนะครับ มันเป็น 3D คือแบบสมจริงมาก เห็นปะแล้วดูการขยับ โคตรเหมือนนะครับ ต่อไปครับ Big Skibidi Toilet นะครับ นี่เลย นี่นะครับผม โอเค ต่อไปครับผม Saw Skibidi Toilet นะครับ หรือตัวเลื่อนเองนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ นี่คือตัวเลื่อย ซึ่งถ้ามันมีพวกม็อบอยู่ใกล้ๆนะครับ มันก็จะโดนเลื่อยปาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไกลไปใกล้ๆเห็นปะถ้าแบบมีม็อบอยู่ใกล้ๆครับ โดนเลยแน่นอน ผมบอกเลย โอเค ต่อไปครับ Mutant Skibidi Toilet นะครับ นี่เลย เว้ย ใจเย็นเพื่อน <laughs> ผมกลัวมากเลยเนี่ย ตัวโคตรยาว โอเค ต่อไปครับผม Glitch Skibidi Toilet นะครับ หรือ Skibidi แห่งความผิดพลาดหรือเปล่า นะครับ นี่เลยครับผม นี่เลยครับ โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ซึ่งมือถือใครไม่แรงอาจจะมี lag ได้นะ ผมบอกนะ วางตัวนี้นะครับ เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าเหมือนจริงแบบไหนก็แบบนี้แหละ เอฟเฟกต์สมจริงนะครับ แล้วก็โมเดลสุดยอดนะครับผม ต่อไปครับผมเป็น Skibidi Toilet ธรรมดานะครับ เดี๋ยว ผมกล่องผมอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น <laughs> หากล่องไม่เจอ เดี๋ยวผมขอฆ่ามันก่อนนะครับเยอะเกินนะครับโอเค เงียบหูเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นอัปเกรด Mutant Skibidi Toilet นะครับมาดูกันครับลุย นี่เลยนะครับคล้ายๆตัวแรกเลยที่ผมวางเมื่อกี้ใช่ครับ นี่ครับ แต่จะมีไอพ่นด้วยนะครับด้านหลังตัวนี้น่าจะบินได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งผมบอกเลย โอเค นะครับต่อไปครับผมบัสซอลนะครับผมหรือเจ้าตัวเลื่อยนะครับผมนี่ครับ นี่เลยครับ เฮ้ย เอาเรื่องนะ โคตรเท่โคตรเท่เอ้ยใจเย็นเพื่อน <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ดีกว่าตัวนี้น่าเป็นตัว last boss นะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้รีวิว ทีหลังนะครับ <laughs> มีเก็บไปด้วยนะครับใครอยากรู้ก็รอดูเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว last boss ที่ผม อยากจะนำเสนอมาก โอเคเรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมไป มาดูกันเลยเดี๋ยวเราขอคิวก่อนนะครับพวกนี้อ่ะต่อไปครับผมเป็น Big Camera Man นะครับเรามาดูกันนี่เลย นะครับ ก็จะจัดการพวกม็อบใกล้ๆด้วยนะถ้ามีม็อบ อยู่ใกล้ๆพวกมันนะครับมันก็จะตีเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้มันเนี่ยมันก็จะตีเราด้วยนะ คือเราต้อง มีอะไรที่ต่อสู้มันนะครับอย่างเช่นพวกปืนนะครับถ้าใครยังไม่มีแอดออนปืนนะครับผมแนะนำนะครับไปดูคลิปที่ผมลงได้เลยนะครับ <laughs> โฆษณาสักหน่อยหนึ่งนะครับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผม กดรูปตัวไอด้านบนได้เลยครับ <laughs> โฆษณานิดนึง โอเคต่อไปครับเป็นเจ้าตัวไม้ดูดซ่วมไม้ขัด ไม้ดันซ่วมนะครับ ที่เวลาส้วมตันนะต้องเอาไม้นี้แบบดันเข้าไปครับ <laughs> แล้วมันก็จะหายตันนะครับ ตัวนี้ คือมันมีชื่อเต็มๆด้วยไหมครับผมไม่รู้ชื่อว่าเต็มชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะครับใครรู้ชื่อเต็มๆก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เอาละครับ มันกำลังไป <laughs> ตีม็อบอยู่โอเคปล่อยมันนะครับต่อไปครับผมเซม Cameraman นะครับ มาดูกันครับ ตัวนี้ทำอะไรได้ปะ ถ้ามีม็อบใกล้ๆมันน่าจะไปตีม็อบแหละเหมือนกันเลยนะครับ โอเคต่อไปครับ Speaker Man นะครับ นี่มาแล้ว Speaker Man ของผม แล้วก็ตัวนี้ครับ Titan TV Man อัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บนี่เลย นะฮะตัวโคตรใหญ่ นี่คือ Titan TV Man อัปเกรดนะครับทุกคน นี่ เจ๋งจัด นะครับ โคตรสุดยอดนะครับ คือถ้าเราวางพวก Skibidi Toilet นะครับ หรือพวกโถส้วมเนี่ย มันก็จะต่อสู้กันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยดูนะฮะว่ามันต่อสู้กันแบบไหน เดี๋ยวผมขอวางให้ครบก่อนนะครับใจเย็นนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ Titan Cameraman อัปเกรดนะครับ มาดูกัน นี่เลยนะครับ ว้า ตัวใหญ่เหมือนกันนะฮะ พวกอัปเกรดแบบนี้ครับ ตัวมันจะใหญ่นะครับ นี่ จะสู้กันปะไม่สู้หรอกเพราะมันพวกเดียวกัน ต่อไปครับเป็น Big TV Man นะครับ ลุยครับผม นี่ครับ Big TV Man ทำอะไรอะ <laughs> ทำอะไรเพื่อน ใจเย็นนะ โอเค ต่อไปครับ เรามาดูกันครับ Big Speaker Man นะครับผม นี่นะครับ จะประมาณนี้เลย นี่ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราคิวกันก่อนนะขอข้ามก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ผมจะ นำเสนอแล้วกันนะครับ พอบอกเลยตัวนี้โคตรโหด นะฮะ นี่เลย นะครับ Titan Speakerman อัปเกรดนะครับ ปึ้ม มาแล้ว นี่เลย <laughs> นะครับ ตัวนี้โคตรโหดผมบอกเลย นะฮะ ที่ผมลองเล่นเมื่อกี้คือแบบใครก็สู้มันไม่ได้ไม่ไหว <laughs> โหดจัดนะครับตอนนี้ นะครับ ซึ่งถ้า เราต่อสู้กับมันเนี่ย ผมบอกเลยเราต้องใช้แอดออนปืนนะครับ ยิงไกลๆ ผมว่าน่าจะไหวนะครับ ดูดิ เห็นปะมีพลังด้วย เห็นปะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาพวก Skibidi Toilet มาสู้ดีกว่า นะครับ ผมข้ามตัวอะไรไปบ้างปะ ถ้าผมข้ามตัวอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามาสู้กับนี่ดีกว่า Big Skibidi Toilet นะฮะ นี่เลย ไปสู้กันเพื่อน มาดูกันนะครับ ยังไม่ทัน <laughs> ยังไม่ทันได้อะไรเลยคือแบบ แตกแล้วอะโหดจัดผมบอกแล้วครับ มันโหดนี่ตัวเลื่อยไป แล้วก็ jetpack ลุมเลยฮะ3ตัวนี้ครับ มาดูกันว่าจะลุม เอาลงหรือเปล่า ไป โว้โห ผมกระเด็นเลย ได้ป่ะครับโหไม่ไหวนะทุกคน ดูดิ ขนาดลุม3ตัวยังไม่ไหวนะครับ ผมบอกแล้วมันโหดไอตัวเนี้ย นะครับ ไม่มีใครสู้มันได้สักคน นะครับ <laughs> แต่ถ้าแบบลุมสัก100ตัวผมว่าจะไหวนะฮะ นะครับ เฮ้ย เราเอาอัปเกรดมาสู้ดีกว่าอัปเกรดไป มาดูกันนะครับว่ามันจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องวางใกล้ๆนะครับมันอาจจะไม่เห็นกัน โอ้โห โอ้โห โอ้ยโหดจัดเลย ไม่มีใครสู้ได้จริงๆผมบอกเลยนะครับโอ้โหโหดเกิน เนี่ยนะครับ <laughs> ผมบอกเลยไม่มีใครสู้มันได้นะครับเดี๋ยวเราลอง มีอะไรที่มันแบบสู้มันไหวป่ะเนี่ย มันโหดเกินอะมิวแทนนะ กับนี่โอเค มาดูครับจะไหวหรือเปล่าปึ๊บ โอ้โห นี่ตัวนี้น่าจะไหวทุกคน แห่งความผิดพลาดอ้าวแตกแล้ว ขอลองใหม่อ่ะ ไม่ไหวจริง เอ้ากล่องผมแตกเลยเอ้าโอ้โห มันอันนี้กล่องผมแตกเลยครับ นี่ครับทุกคนผมบอกแล้วนะครับโหดจัด นะฮะ ไม่มีใคร จัดการมันได้ยกเว้นแอดออนปืนนะครับ จัดการมันได้นะครับก็ลองเอาไปโหลดเล่นกันดูนะครับสำหรับแอดออน Skibidi Toilet อันนี้นะครับผมบอกเลยสมจริงมากๆนะครับแล้วก็ลองเอาไปต่อสู้กันดูนะครับลองเอาไปเล่นกันดูเนาะลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเควันนี้ก็มาสั้นๆแล้วกันนะครับชิวๆนะครับไม่มีอะไรมากครับมาแค่รีวิวตัวละครนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมลองไปโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม